สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Project CW นะครับเกมนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโค้ด Alpha อยู่นะครับครั้งนี้นะครับก็จะมามาชมกับ รถถังของสายเคนนะครับผมเคนเขาจะใช้ตัวรถถัง XM-1 นะครับดูจากป้อมก็น่าจะเป็น XM-1 จี เอ็ม นะอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นอ่า อ่านี่อันนี้อันนี้จะเป็น XM-1 Chrysler นะครับถ้าดูจากป้อมนะครับ ตัว XM-1 จี เอ็ม คันนี้นะครับ Standard นะครับ สเปคมาตรฐานก็จะมีเลือดอยู่ที่ อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ damage ต่อนัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ top speed หกสิบสี่ นะครับ เวลาโหลด สิบห้า วินะครับผม ตัว XM-1 จี เอ็ม เนี่ย จะยังไม่มี skill อะไรเลยนะครับผม skill กดจะยังไม่มีนะครับผม เขาก็จะมี skill ติดตัวอย่างอันนี้นะครับผมก็คือการยิงต่อเนื่องอ่าหกนัดนะครับผม ก็จะติด perk ทำให้วิ่งยิงนะครับ เป้าเล็งของตัวรถถังเนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินะครับ ตัวรถนะครับจะ ยิงเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น magazine นะครับผมในหนึ่งแม็กเนี่ยจะมี สาม นัดนะครับ ตัวรถถังเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ แม็กนะครับ ก็แม็กละ สาม นัดนะครับ นัดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง นัดนะครับ สิบสอง คูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย <laughs> ถ้ายิงเข้านะครับ ต่อนัดก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็จะ reload อีกทีก็คือ สิบห้า วินะครับผม มาดูการอัปเกรดกันบ้างนะครับ ตัวรถของผมนะครับ จะเน้นไปที่ cri เป็นหลักนะครับผม cri แล้วก็ damage เป็นหลักนะครับ คือตัวรถเนี่ย จะเด่นมากๆในการ burst damage นะครับ เวลาผมเล่นสไตล์การเล่นของผมจะวิ่งด้วยความเร็วสูงไปแล้วก็ไปยิงก้นเขานะครับ เพราะว่าถ้ายิงท้ายตัวรถกับหลังป้อมเนี่ยมันจะมีโอกาสติด cri ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยจะ ช่องแรกนะครับ ผมก็จะเอา damage มา ยี่สิบห้า แล้วก็บวกโอกาสการติด cri สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาช่องที่สองนะครับ อันนี้ก็จะบวก ลดเป้าเล็งลงนะครับผม ช่องที่สามนะครับ ก็จะเพิ่มเวลา เล็งนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องที่สี่นะครับ ผมก็จะเอาตัวความเร็วในการถอยหลังนะครับ บวก หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความเร็วพื้นฐานนะครับ ก็จะอยู่ที่ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ช่องที่ห้านะครับ ก็จะเน้นไปที่ความเร็วเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วบวก เจ็ดจุด ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ความเร็วในการถอยหลังบวก หก นะครับผม ช่องที่หกนะครับ ก็นี่ครับ ก็จะ เน้นไปที่การบรรจุระหว่างนัดนะครับ อันนี้ก็จะ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การยิงนัดถัดไป อันนี้ก็จะลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างโหลดแม็กต่อไปนะครับผม ช่องที่เจ็ดก็แน่นอนนะครับ เพิ่มความเร็วในการหมุนป้อมปืนนะครับ แล้วก็เล็งเร็วขึ้น ช่องที่แปดนะครับ ก็บวกเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คือ คือตัวรถของเราจะเน้นวิ่งเข้าปะทะกันอยู่แล้วนะครับ ช่องที่เก้าก็บวก spot นะครับ ก็คือเวลาเราจะวิ่งเข้าแล้วก็ดูตัวพวกเรดาร์อะไรพวกนี้นะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนกันนะฮะ แล้วก็ช่องสุดท้ายช่องที่สิบนะครับ ก็จะเอา damage มานะครับผม แล้วก็โหลดระหว่างนัดถัดไปเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็จะบวกก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคุณถูกยิงด้านท้ายนะครับ ก็จะบวกคิก็คือจะโดนยิงแรงขึ้นถ้าหากถูกยิงด้านท้าย perk ของเคนนะครับ เหมือนจะดีนะ หลายๆอย่างเนี่ยเหมือนจะดีแต่ส่วนใหญ่ใช้งานไม่ได้ครับ ช่องแรกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรีตัว Energy นะครับ ไว้ใช้กด skill ซึ่งตัวเคนไม่มี skill ให้กด เพราะฉะนั้นไร้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยก็คือ Smoke นะครับผม แต่ตัวรถเคนเนี่ยมันไม่มี Smoke นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้ได้ก็จะมีแค่อันเดียวก็คือถอยหลังเร็วขึ้นนะครับ สองกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล็งเร็วขึ้นนะครับผม ช่องแรกจะเป็นเล็งเร็วขึ้น อันที่สาม เอย อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการบวก ห้า point นะครับ ก็คือ energy ซึ่งแน่นอนนะครับ มันไม่มีให้กดนะครับ แล้วก็อันที่สามเหมือนจะดีนะครับ โหลดกระสุนเร็วขึ้นนะครับ ลดเวลาบรรจุกระสุนเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ย ไม่ได้ส่งผลอะไรเลยกับตัวรถนะครับ ยัง reload สิบห้า วิเหมือนเดิม ก็สรุปสิ่งที่ใช้ได้ก็คือมีแค่ตัวนี้นะครับ เล็งเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันส่งผลกับตัวรถไหม ไม่เลยนะครับ เป้าเล็งของตัว XM-1 จี เอ็ม เนี่ย มันเป้าเล็งค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ถ้ามันจะใช้ได้จริงๆก็มีแค่อันเนี้ย ก็เลยจำเป็นต้องใส่ไป แล้วก็ perk ตัวที่สามนะครับ ผมก็เอาเป็นวิ่งยิงนะครับ อันนี้ อันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ stat นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ load time นะครับ โหลดต่อนัดก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับผม โหลดระหว่างนัดก็ magazine นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม วินะครับ damage ห้าสิบเอ็ด นะครับ คีก็ หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้ top speed นะครับ หกสิบสี่ นะครับ ความเร็วในการถอยหลังอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับผม ก็จะมีเลือดอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ คือตัวรถก็ป้อมก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ พอบล็อกกระสุนได้บางช่วงบางจังหวะนะครับผม แต่ก็ถามว่าถึกเลยไหมก็ไม่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม แต่ก็ยังพอมีการป้องกันได้นิดหน่อยนะครับ นี่ส่วน perk ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยครับ โอเค let's go เข้าไปยึดจุด D ก่อนครับ จุดใกล้สุด แล้วเดี๋ยวไปวิ่งไป C ต่อ รถเร็วมากเลยนะ <laughs> ใส่ปืดปัด โอเค เดี๋ยวต้องไปหลอยยิงตรงแถว C ครับ เอ๊ะ ไป A ดีกว่า ไป A แล้ววกเข้ากลาง B ได้ครับ ตรงจุดนี้ก็ลอยได้เช่นเดียวกัน ระเบิดลง เพื่อนเราก็คิดแบบเดียวกันเลย ไป A
Hey you, make my day.
โอเค มีคันวิ่งเข้า เป็น A บามฮะ โอ้ เยอะเยอะเยอะ เสี่ยงเกิน วิ่งมา A ดีกว่าครับ ตรงนู้นคันหนึ่ง ตายเลยฮะ โหลด โหลดใหม่นะกด X นะครับผม เป็นการบรรจุ กระสุนชุดใหม่ไปเลย โอ้ โอเค เรียบร้อยครับ หลบกัน โอ้โห มุมไม่ได้ เอาแท็กขาด โอ้ยโอ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> ท่าตีลังกามหาชนนะ กำลังไล่ยิงเพื่อนเราอยู่ เขาโหลดฮะ โอ๊บโอเค นู่นดีกว่า มันกำลังโหลดอยู่
Our colors paint the map.
ผมกดไม่ได้
Sitting duck.
โอ้ย ไม่เข้าเลย วิ่งออกสิจ้ะ
On our six.
โอเค ลงมาได้ครับ nice คือกระสุนมันไม่ค่อยตรงครับ เวลาหมุนยิงอะไรเงี้ย เหมือนมันจะยังบั๊กอยู่
Dead in their tracks.
คือกระสุนแบบเหมือนมันจะวิ่งช้าอะไรประมาณนั้นนะครับ เวลาจะยิงก็ต้องแบบจังๆอ่ะ โอเค เรียบร้อย แต่ยังมีจุด B อยู่นะ เดี๋ยวขอยึดจุด C ก่อน ต้องหาจังหวะเข้าโจมตีด้านท้ายตัวรถเขานะ คีนี่จะได้มหาศาล นู่นตรงนู้น โหเยอะเลย
Planted our flag.
ตรงบี ไป let's go speed ไปเลยครับ เข้าไปยิงด้านท้ายตัวรถไม่ก็หลังป้อมเขา มันจะได้คีรัวๆ โอเคบล็อกได้ มีคันเกิดไหม ต้องระวังคนเกิดด้านหลังด้วย
Regroup and coordinate your efforts. Out.
นั่นไงไม่ทันคาดคำ ด้านหลัง
Commander, intelligence reported clearing Sector E. You must be the first to capture the
โอ้ยพันสามสามนัด อ๋อแท็ก
Watch your six.
อ่ะเรียบร้อย เอบามด้านหลัง <laughs> speed เดี๋ยววิ่งเข้า A ครับ คันอยู่
Enemy at three o'clock.
โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง ขี่
This is a man's game, rookie.
เนี่ย ชนมันซะ
Thought you won?
คือแบบ
You're dead.
เป้าตรงนะแต่ยิงแล้วกระสุนไม่ตรงอ่ะ เป้ามันเล็กนะแบบแต่กระสุนแบบไปคนละทิศคนละทาง เวลา หมุนยิงอ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูท่าบรรจุกระสุน เท่มากเลย
Base D is under attack.
เป็นแบบออโต้ เหมือนแบบลูกโม่นะฮะ นี่แล้วก็ปิดฝา <laughs> เหมือนกระสุนมันวิ่งช้าครับคันนี้ อันนั้นที่มันก็เร็วนะตามสเปค
Attention all units, Saber here. The enemy is reeling from your assault. Victory is within sight. Out.
เนี่ยอาจจะเป็นที่ ป้อมบักบักหรือเปล่า
Trying to break me?
โอ้โห ขี้แรงจังพ่อคุณ
You're a sitting duck.
โอเคเกือบตาย ถ้ามีเวลาให้ยิงอีกชุดหนึ่งนะน่าจะตาย จะชนะแล้วเนี่ย อีกหนึ่งคิวก็ชนะแล้ว
No extinction for humanity today.
อ่ะเรียบร้อย ทำ damage ไปเท่าไหร่ ได้อันดับสี่เหรอ อ๋อพังไปสี่คันครับยิงไปสี่คันทำ damage ไปหนึ่งหมื่นนะ โอ้ ทิ้งระเบิดฮะ <laughs> อ่าภารกิจ mission ไอ้วาง bomb เราเป็น defense ป้องกันโอเค เราต้องหาจังหวะแอบเข้าโจมตีครับ เดี๋ยวมาวิ่งตรงทางสายนี้ ส่องดู โอเคเข้ามา B กัน เพื่อนตรง B นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระเบิดระเบิด ใจ
Let's give that one a proper welcome.
โอ้ยติดขี้
That's some emotional damage.
เรียบร้อยฮะ ชุดเดียว บรรจุใหม่ มีเข้าหลังเขา เอบาม เด้งโอเค
One more and we can go home.
อย่างน้อยก็ติดขี้ เรียบร้อยฮะ
Spot on.
คันตรงนู้น ฉลับ บรรจุใหม่ครับ เนี่ยป้อมมันยังบั๊กอยู่นะคันนี้ แล้วก็เวลายิงกระสุนมันแบบ มันวิ่งช้านะไม่ตรงเป้า เนี่ยเป้าเล็งอย่างเนี้ย แต่ยิงไม่โดนนะ วิธีแก้ของผมก็คือแบบวิ่งเข้าใกล้ๆเลย เนี่ยเห็นไหมเมื่อ กี้
Rattled their team.
คนละจุดกับที่เราเล็งเลยนะ เรียบร้อยฮะ
Defenders win.
น่าจะยังเป็นบั๊กอยู่ในส่วนของ
Switching sides.
เอ็กซ์เอ็ม วัน
Keep those kills coming, Agent.
ก็อย่างที่บอกแก้ก็คือ วิ่งเข้าไปยิงใกล้ๆ หมุนยิงนี่คือลำบากมากๆเลยครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมมาวิ่งมาตรงกลางดู ดูก่อนว่าเขาจะไปไหนกัน โอเคเข้ามา B วิ่งมาตรงกลาง B เดี๋ยวผมอ้อม มีระเบิด เล็งอยู่ ชนครับ โอ้ยด้านหลังก็มี โอเค ฮิว วิ่ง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  เกือบ เก็บไปหนึ่งฮะ บรรจุมา ยิงก้นเขา เอบาม เล็งหลังป้อม
That's some emotional damage.
พันสี่ เรียบร้อยฮะ
Swiss cheesed.
โอ้ยตัวล่ออีกหนึ่งชุด เรียบร้อย
They stood no chance against us.
เนี่ยคือขอให้มันได้
Looks like you're on a roll, Agent.
ลอยหลังเหอะ <laughs> damage กระจุยอะติดคลิรัวๆเหลือหนึ่งคันครับ อ่ะเรียบร้อยชนะ
Attackers win. Switching sides.
ราวสุดท้าย ผมว่า มาทาง A หน่อย เราจะได้อ้อมไปได้สังเกตดู โอเคเข้าไป B เหมือนเดิม ถ้างั้น เข้ามาตรงกลาง มาทางนี้เลยครับ มีคน เยเกอร์โอ้ยสองขั้นสองขั้น
It's a critical.
โอ้ยแท็ก
Nothing personal. Stick around, huh?
โอเค ตายพอดี เหลือชุดเดียว อุ้ย no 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 โอเค สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยเห็นไหม <laughs> ไม่โดนสักนัดเลยนะ
Got more.
โอ้โหอีกนัดเดียวจะตายแล้วคือแบบสามนัดนั่นแหละที่ยิงไปอ่ะไม่โดนสักนัดเลยคือกระสุนมัน แบบมันวิ่งช้าหรืออะไรสักอย่าง น่าจะยังเป็นบั๊กเนี่ย คือเป้าก็ตรงนะเล็งเล็งตรงรถเลยแหละ เป้าก็ไม่ได้ใหญ่อะไร นัดนี้น่าจะแพ้ฮะ เหลือสอง ฝั่งเราเหลือสองฝั่งเขา ก็เหลือสองแต่เป็นเอบาม เรียบร้อย ฝั่งเขาเหลือสาม อ่ะเรียบร้อย สองหนึ่งครับ
Attackers win. Switching sides.
อ่ะเราเป็น ฝ่ายโจมตีครับ โอเค มาตรงกลางเหมือนเดิมครับ ก็รอดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะไปทางไหนกัน เราจะได้ไปคนละทาง อ่ะเข้าไป B B ตรงนี้ แล้วก็มาตรงกลาง เพื่อนเราวิ่งไป A แล้วครับ โอเค วิ่งมากันละ เดี๋ยวผมรอจังหวะ เขาโจมตี โอ้ nice เกือบตายเลยเมื่อกี้ มาละมาละมาละ ตรง B วิ่งมาละโอเค เข้าก้นเลยครับ อ่ะ เพื่อนวางบอมสำเร็จ จะเอ๊ะ ตูดหลอมหลอมจ้า
I don't think so.
เรียบร้อย
Easy there, Tiger.
โอ้เหลือสองคัน หลังป้อม
That's some emotional damage.
ชน โอ้ย <laughs> กระโดดน้องเลย ไม่ทำ damage อะไรด้วยนะเมื่อกี้
Slowed him down for good. United we stand, stronger than ever.
เรียบร้อยชนะฮะ
Attackers win. Switching sides.
ที่หนึ่งแมชนี้ ยิงไปแปดเลยนะ หมื่นสี่พัน ครับ damage โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ XM-1 จี เอ็ม นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เกมมันอยู่ในช่วง closed alpha อยู่นะครับ bug นู่นนี่นั่นมันก็มีหลาย ๆ อย่างให้เห็นกันอยู่นะครับผมตัวรถก็ยังไม่พร้อมนะ skill ก็ยังไม่มีนะครับผมแต่ก็เล่นสนุกไหมสนุกนะครับ ไปหลอยก้นชาวบ้านเขานะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ